วิธีเข้าใช้งานแอปทางรัฐแบบง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆนะครับเคยลงทะเบียนแล้ว อยากจะเข้าสู่ระบบสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นให้เราเข้ามาที่ Play Store ในมือถือนะครับ เข้ามาแล้วมากดช่องค้นหาตรงนี้ จากนั้นให้เราพิมพ์ทางรัฐ พิมพ์ตามนี้เข้าไปได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ทางรัฐ ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปทางรัฐใน Play Store เท่านั้น หรือถ้าใช้เป็น iPhone ก็ไปดาวน์โหลดใน App Store เท่านั้น จะปลอดภัยต่อข้อมูลของเรามากที่สุด นี่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตั้งลงในมือถือได้เลยครับ จากนั้นก็รอการติดตั้งสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นเปิด ก็ให้เราออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนหาแอปทางรัฐในมือถือนะครับนี่นะครับ ถ้าเจอแล้วก็ให้กดจิ้มค้างไว้ เสร็จแล้วให้ลากมายังหน้าจอที่เราถนัดในการใช้งานแบบนี้ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรากดเข้ามาที่แอปทางรัฐ เข้ามาแล้วมากดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆไม่เคยสมัครแอปทางรัฐ เราก็สามารถสมัครได้นะครับ เพื่อนๆนะครับจะสมัครผ่านบัตรประชาชน สมัครโดยใช้ไทยดี หรือช่องทางอื่นๆ ก็สามารถทำได้นะครับ แนะนำนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิป วิธีลงทะเบียนทางรัฐแบบง่ายๆด้วยตนเองได้นะครับ ซึ่งทางช่อง BenzTech ทำไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ และถ้าเรานะครับมีบัญชีอยู่แล้ว ก็สามารถมากดเข้าระบบตรงนี้ได้เลยครับ ในหน้าเข้าสู่ระบบ ถ้าเพื่อนๆนะครับสมัครโดยใช้ช่องทางอื่น หรือว่าบัตรประชาชน ก็สามารถป้อนเลขบัตรประจำตัวประชาชน และป้อนรหัสผ่าน จากนั้นสามารถกดเข้าสู่ระบบได้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับสมัครโดยใช้ไทยดี ก็มากดเข้าสู่ระบบด้วยไทยดี ตรงนี้ได้ครับ หน้าต่อไปก็จะมีข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัว เพื่อนๆนะครับสามารถอ่านข้อมูลในหน้านี้ได้ และถ้าเรายอมรับข้อกำหนดและนโยบายความเป็นส่วนตัวได้ ก็มาติ๊กเลือกฉันยอมรับ เสร็จแล้วก็กดยอมรับตรงนี้ได้ครับ หน้าต่อไปนะครับมันจะเข้ามาที่แอปไทยดีนะครับ ให้เพื่อนๆใส่รหัสแปดตัวในการเข้าแอปไทยดีของเพื่อนๆได้เลยครับ ต่อไปนะครับแอปทางรัฐจะขอเข้าถึงข้อมูลบางส่วนในแอปไทยดีนะครับ ซึ่งจะมีข้อมูลให้เราดูด้านล่างตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆนะครับยินยอมที่จะให้ทางรัฐเข้าถึงข้อมูลในการเข้าสู่ระบบ ก็สามารถมากดยินยอมตรงนี้ได้ครับ หน้าต่อไปก็ป้อนรหัสผ่านเข้าแอปไทยดี เพื่อยืนยันตัวตนอีกหนึ่งครั้ง โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับมันจะย้อนกลับมาที่แอปทางรัฐ และจะขึ้นตั้งค่าพินโค้ดก็ให้เรากดตกลง เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งรหัสพิน หก ตัว เพื่อใช้ในการเข้าแอปทางรัฐ ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆป้อนรหัสที่เพื่อนๆจำได้ง่าย และคนอื่นคาดเดาได้ยากจะดีที่สุดก็ป้อนเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วจะมีให้เรายืนยันพินโค้ดก็ป้อนรหัส หก ตัว ให้เหมือนกับหน้าก่อนหน้านี้ เพื่อเป็นการยืนยันการใช้พิน เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาที่แอปทางรัฐได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรากดไปที่ตั้งค่า มันก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราขึ้นอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆนะครับก็สามารถไปใช้บริการใช้สิทธิ์ต่างๆ ของเราในแอปทางรัฐได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ